มาคลิปนี้มาจอดดูของกันครับพี่น้อง ว่าเหลือครบบ่กระดาษเศษยังเหลือ ด้านท้ายก็เหลือ หลังจากที่ลากมาประมาณ 5 กิโลนะครับ ตัวนี้ก็กระดาษขาวดำนะครับ ยางก็ปกติ ปกตินะครับ แต่ที่ไม่ปกติก็คือโซ่หย่อนไปนิดนึง แล้วก็คอหัก แต่ยังไม่หลุดออกมานะครับ มันหักอยู่ข้างใน นี่ครับ มันก็จะโยกได้นะครับ ก็ไว้ไปเจอกันที่โรงเลยนะครับ ร้านเสี่ยต้อมนะครับ คลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ